สวัสดีครับ อยู่ช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่ออกจากซุ้มบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูช้างเล็กๆ ช้างน้อย ที่อยู่ในหมู่บ้านบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเจอกับน้องสิบทิศนะครับ น้องสิบทิศครับ เชือกนี้ครับ ตัวผู้นะครับ มีสองเชือกนะครับ คู่กันนะครับ นี่น้องเบญญาครับ มีช้างพังนะครับ น้องเบญญา โอ้เดินทั้งวันครับ นี่ก็เตรียมตัวจะไปแสดงที่ ศูนย์แล้วนะครับ บรรยากาศยังอยู่เช้าๆอยู่นะครับ ให้ดูช้างเด็กก่อนนะฮะ ออกนอกซุ้มบ้างนะครับวันนี้ครับ พลายสิบทิศนี่เชือกนี้นี่ เป็นลูกชายของ พลายโค้กนะฮะ พลายโค้กที่ควานออสเลี้ยงนะครับ นี่คือลูกชายของเขานะฮะดูครับได้พ่อไหมครับ ดูหน้าตานี่ได้พ่อมากเลยนะ ให้ดูครับ ให้สังเกตดูครับ ว่าเหมือนพ่อขนาดไหนนะครับ เอาเลยอะทำใส่เนี่ย นี่ครับ เฮ้ย เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ นี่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 ยู หูกลางใส่แล้วครับ หูกลางใส่แล้วครับ นี่ นี่ครับลูกชายครับ ลูกชายของพลายโค้กนะครับ คู่กันนะฮะ แต่ตัวนู้นไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลูกของเชือกไหนนะครับ เชือกนี้แน่ๆครับว่าเป็นลูกชายของพลายโค้กก็ดูจากลักษณะแล้ว ไม่ต้องสืบแล้วครับ ได้พ่อมากครับ หน้าตานี่ รูปทรงสัดส่วนนี้ เหมือนพ่อครับ ดูอนาคตครับโตไปนะครับ จะหล่อกับพ่อไหมฮะ พ่อก็หล่อไม่ใช่เบานะครับ ดีครับเคครับ แปลกหน้าครับแปลกหน้าครับ ไม่เคยเห็นนะครับแปลกหน้าครับผมจะทำใส่นิดนึงนะครับ นี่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  เอ้ย ห้าวด้วยห้าวด้วย ห้าวด้วย ห้าวครับห้าวครับ อืมหืม <laughs> เฮ้ยไม่ถึงหรอกเองอะ พลายสิบทิศนะครับ ลูกชายของพลายโค้ก นี่ นี่นี่นี่ อู้ ดูพังเบญญาดีกว่า นี่ห้าวเหลือเกิน อยู่ใกล้ไม่ได้แล้ว นี่ครับ เดินอย่างเดียวครับเดินจงกรมครับ ดูว่า มารับพลายนิ่งนองนะครับ ฝั่งนู้นพ่อโคกจะอยู่ฝั่งนู้นครับบ้านขวัญออสครับ เดินอย่างเดียวครับโอ้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย ที่นี่มีอยู่4เชือกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก2เชือกนะครับ โอ้ ขึ้นรถไปไหนเนาะ อีก2เชือกอยู่นี่นะครับ นะครับ พลายนิ่งหน่องนะครับ กับพลาย มอวะ พลายอะไรไม่รู้อะเอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้พลายนิ่งหน่องนะครับพลายนิ่งหน่องกับสีโดอยู่ฝั่งนู้นสีโดนะครับ สีโดชื่ออะไรไม่รู้ พลายนิ่งหน่องครับ ตัวใหญ่นะครับ บ้านควานออดอยู่นู่นครับนู่นครับ เดี๋ยวแอบดูดีกว่า แอบดูหน่อยครับ พลายโค้กอยู่ไหมวันนี้ โค้กไม่อยู่ครับ อยู่แต่สิริมงคลนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเมื่อกี้เราถ่ายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ น้องๆช้างอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเชือกหนึ่งนะครับลูกของพลายโคกนะครับ นู่นครับ อยู่นู่นครับ อัน พลายสิบทิศนะครับลูกของพลายโคกครับวันนี้ พ่อไม่รู้ไปไหนนะครับ พลายโคกนะครับไม่เห็นนะครับ เห็นแต่พลายสิริมงคลอยู่นู่นครับ เห็นไหมฮะ ไกลไปนิดนึง นู่นครับ มงคลครับ วันนี้ไม่เห็นพลายโค้กครับพลายโค้กไม่รู้อยู่ไหนครับ ควานตอง เอาไปไหนครับ โอ้ไปศูนย์ไปแสดงวะ พลายนิ่งนองอาบน้ำครับ เอาไปไหนนี่
ลินครับ
ไปทำอะไรครับ
ช่วยงานจังหวัดครับ
ใช่โว้
ช่วยงานจังหวัดครับอันนี้ครับ
ไอ้นิ่งนองครับ
มีอะไรไปช่วยงานจังหวัดกัน3 วันครับไป3 วัน
ไป3 วันไปนอนนู่นเหรอ
ครับไปนอนนู่น
มันเทิงเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่เขาได้ออกจากบ้านนี่เขาดีใจครับ เขาแต่ให้บอกครับ เรื่องออกจากบ้านนี่เขาจะดีใจไปก่อนเลยครับ ควานเยี่ยมของเรานะครับ อู้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ไป ไป ไป
มองไกลๆนี่ตัวเล็กๆนะครับมันดูใกล้ๆโอ้
ไปมุนนะ
ตัวใหญ่มากครับ
มุนนะ มุนนะมุน มุนนะ มุนนะ
หายตกมันแล้วบ่
หายแล้วครับ
ตกเทบ่
2 อาทิตย์ครับ
มันอ้วนละมั้ง
ตั้งแล้ว มา
อาบน้ำแต่งตัวรอเข้าเมืองครับ ไปประจำการอยู่ที่เมือง3 วันนะฮะงานมาไง
งานเกษตรครับ
งานเกษตรนะครับงานเกษตรที่จังหวัดนะครับ งานเกษตรที่ตัวจังหวัดครับ ไป3 วันนะฮะ พลายนิ้งหน่อง
เงินห้อยมา ไอ้กูมา ไว้อะ
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้จนจบนะฮะ ชอบก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับ กำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ